สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้มารีวิวเหรียญกันอีกแล้วนะคะวันนี้เหรียญไม่เยอะนะคะคือเอางี้ป้านาถช่วงนี้จะเน้นเหรียญที่ไม่ต้องจำนวนเยอะนะคะบางทีแกะกล่องมาใช่ไหมคะเหรียญจะเยอะไปหมดมั่วไปหมดบางท่านบอกอยากเห็นเหรียญชัดๆป้านาถก็ไม่ให้ได้เห็นเหรียญชัดๆสักทีนะคะคลิปนี้ก็เลยอ่ะมาตั้งใจ ทำให้เห็นเหรียญชัดๆแล้วกันเพราะป้านาถไม่ได้ตัดต่อนะคะป้านาถไม่ได้ทำเอฟเฟกต์อะไรป้านาถก็ถ่ายธรรมดาเลยนะคะแล้วก็ลงคลิปให้ชมเลยวันนี้เหรียญที่ป้านาถได้เข้ามานะคะคือเหรียญปกติธรรมดาทั่วไปมากนะคือ เหรียญหนึ่งบาทหงส์เหรียญที่ป้านาถบอกว่าป้านาถรับซื้อเหรียญละสองบาทหนึ่งบาทหลังวัดนะคะคือแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะวัดหลังเหรียญใหญ่เหรียญเก่าอะนะคะ รับซื้อเหรียญละสองบาทค่ะเนี่ยค่ะบาทวัดแบบนี้นะคะปีพศสองห้าสองห้านะคะทุกคนเพราะว่าหลายท่านเข้าใจว่าหลังวัดน่ะคือที่เหรียญใช้จ่ายปัจจุบันที่เป็นเหรียญเล็กๆไม่ใช่นะคะเหรียญเล็กเหรียญปัจจุบันไม่ได้รับซื้อนะคะที่รับนะคะเหรียญนี้นะคะเหรียญบาทหลังวัดหลังเหรียญบาทใหญ่อะค่ะเขาจะมี เขาจะมีพศระบุที่เหรียญนะคะผลิตนะคะปีสองห้าสองห้านะคะบางครั้งนะคะหลายท่านเข้าใจผิดคิดว่าหลังวัดนะคือเหรียญที่เหรียญเล็กที่ใช้ปัจจุบันเป็นหลังวัดเขาก็ส่งมาให้ป้านาถเยอะมากค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ป้านาถก็จุก <laughs> จุกเยอะเกินไปป้านาถก็จุกพูดไม่ออกค่ะเขาอุตส่าห์คัดแยกพศมาให้อย่างดีเลยอะไรเงี้ยค่ะเป็นการสื่อสารของป้านาถที่ไม่เข้าใจเอ่อเป็นป้านาถสื่อสารออกไปไม่เข้าใจนะคะ ต้องขออภัยป้านาถเลยยังคิดเลยว่าโอ้ยถ้าเกิดการเข้าใจผิดแบบนี้สงสัยต้องหยุดรับแล้วแหละ เพราะว่าถ้าบอกว่ารับเหรียญวัดคนก็เข้าใจว่าเป็นเหรียญเล็กปัจจุบันนะคะเหรียญวัดที่ป้านาถพูดนะคะหมายถึงเหรียญนี้นะคะหลังวัด เหรียญหลังวัดปีพศสองห้าสองห้าค่ะเหรียญใหญ่นะคะเหรียญนี้นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสองบาทค่ะโอเคผ่านไปนะคะหลังวัดแล้วก็มาหลังหงส์ ค่ะอันนี้นะคะเรียกเหรียญหลังหงส์นะคะ ขนาดเขากับหลังวัดอะขนาดก็เท่ากันนะคะและอันนี้หลังเหรียญหลังครุฑค่ะอันนี้ครุฑนะคะเหรียญนี้ป้านาถรับซื้อแน่นอนเลยนะคะซื้อเหรียญละยี่สิบห้าบาทค่ะทุกคนแต่ถ้าช่วงนี้นะคะเข้ามาเยอะป้านาถจะปรับลงละเพราะว่าที่อื่นเขาเขาบอกว่าเขาซื้อได้แค่ยี่สิบบาทป้านาถบอกรับมายี่สิบห้าบาท จะส่งต่อเขาบวกสองบาทส่งไปยี่สิบเจ็ดเขาบอกรับไม่ได้เขาซื้อมาแค่ยี่สิบบาทค่ะเพราะฉะนั้นถ้าดูอีกสักระยะหนึ่งนะคะถ้าถ้ามาเยอะเกินความต้องการสงสัยจะต้องปรับลด ค่ะอันนี้เขาใส่ตลับมาเรียบร้อยนะคะเหรียญสวยค่ะมีขาแว่นเห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้หลังวัดอันนี้หลังหงส์นะคะอ่ารุ่นนี้คือหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยนะคะ หนึ่งบาทเสด็จนิวัตค่ะ เหรียญเหรียญกลุ่มนี้นะคะเหรียญที่ระลึกนะคะป้านาถจะไม่รับซื้อเพราะว่า สาเหตุที่ป้านาถ ไม่รับเพราะว่า ถ้าเขาถามมาว่ารับซื้อเหรียญวัดเท่าไหร่เออเหรียญเสด็จนิวัตเท่าไหร่เหรียญสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ใช่ไหมคะป้านาถก็จะบอกราคาที่ ราคาสูงอะราคาที่ป้านาถซื้อเคยซื้ออะ ป้านาบอกเคยซื้อมาหกสิบบาทแปดสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยป้านาก็จะบอกเข้าไปแต่พอเหรียญมาถึง ป้านาจริงๆอ่ะเป็นเหรียญที่แบบผ่านใช้แบบเละยับเยินมาซึ่งเป็นอะไรที่ก็นั่นแหละพูดไม่ออกค่ะคือบอกเราบอกว่ารับแล้วเราก็ต้องรับแล้วก็ต้องจ่ายเข้าไปตามที่คุยกันไว้แต่เหรียญก็มากองจุกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะปัญหาการสื่อสารกันไม่เข้าใจเหรียญของป้านาถนะคะซื้อมาเพื่อขายต่อให้นักสะสมนะคะบอกเลย เพราะฉะนั้นเหรียญที่บิ่นมากๆเหรียญเยินไม่รับนะคะไม่รับเลยเหรียญบิ่นเหรียญเยินเหรียญเก่ามากๆจะไม่รับค่ะเพราะว่านักสะสมเขาไม่นิยมนำไปสะสมนะคะค่ะอ่ามาคุยกันต่อเรื่องเหรียญของเราค่ะ อ๋อเดี๋ยว พูดอีกนิดนึงนะคะขออภัยนะคะคือ ป้านาถส่งลิงก์ไลน์ให้ใช่ไหมคะป้านาถปักปักหมุดลิงก์ไลน์ให้อยู่ใต้คลิป เพราะป้านาถหลีกเลี่ยงการโทร เมื่อก่อนป้านาถจะพิมพ์เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์อะค่ะพิมพ์เบอร์ไว้แล้วก็บอกให้ add ไลน์เบอร์นี้ปรากฏว่า หลายหลายคนมากเขาไม่ add ไลน์เขาใช้โทรค่ะซึ่งเป็นอะไรที่ป้านาถไม่สะดวกรับโทรศัพท์ไงคะป้านาถเลยเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอา ไม่พิมพ์เบอร์โทรพยายามปักหมุดลิงก์ไลน์ให้กดเข้ามาได้เลยแต่ปรากฏว่ามี สองวันเนี่ยค่ะวันสองวันเนี่ยมีคน มีมีไลน์ขึ้นนะคะเขาคงไม่ได้ add มามั้งคะ ไลน์ขึ้นนะคะป้านาก็กดรับใช่ไหมคะป้านากดรับเสร็จเขาก็ถามว่าคุณเป็นใคร ป้านาก็เออ แสดงว่า มายังไงกันเลยเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยป้านาเลยบอกเขาว่าเอาเป็นว่าถ้าเราไม่รู้จักกันถ้าคุณไม่รู้จักเราก็ ขอความกรุณาคุณบล็อกเราให้หน่อยเพราะถ้าเราจะบล็อกไปอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็น เอฟ ซี เราหรือเปล่า หรือหรือเขาจะติดต่ออะไรเราหรือเปล่าเราก็ไม่กล้าเนาะเราก็บอกว่าถ้าถ้าไม่รู้จักเราอ่ะให้ให้ช่วยบล็อกให้หน่อย ค่ะก็บอกเข้าไปแต่ก็ไม่เห็นเขาพูดอะไรนะคะ ถ้าทิ้งไว้แบบนี้สัก สองสามวันถ้าเขายังยังไม่อะไรนะป้านาก็จะต้องบล็อกและป้านาจะไปไล่บล็อกคนที่ แอดไลน์มานะคะเพิ่มเพื่อนมาแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะคะสัก สองสามวันหรือสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะให้อาทิตย์หนึ่งแล้วกันไม่มีการเคลื่อนไหวเลยป้านาถขออนุญาตบล็อกนะคะบล็อกแล้วก็ลบต้องบล็อกก่อนค่ะแล้วถึงจะลบได้นะคะป้านาถขออนุญาตลบค่ะถ้าถ้าป้านาถไปลบเจอใครที่ต้องการติดต่อป้านาถช่วย แอดมาใหม่ได้นะคะป้านาถต้องขออภัยเลยถ้าไปลบผิดคนนะคะไม่แน่อาจจะลบผิดคนก็ได้เคยมีเยอะแยะเลยที่บอกลบผมทำไม ป้านาถลบผิดค่ะแอดมาใหม่นะคะป้านาถไม่มีเจตนาเพราะป้านาถคือรับหมดนะคะใครแอดมาป้านาถรับหมดไว้ไว้ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวหรือไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันแล้วเดี๋ยวค่อยลบทีหลัง นะคะเอาตามนี้นะคะเอามาดูเหรียญกันต่อเข้าใจเนาะเรื่องไลน์นะคะแอดมาได้ค่ะแต่ถ้าไม่ได้ติดต่ออะไรเลยเงียบเฉยๆนะคะป้านาถขอลบนะคะเอาตามนี้ค่ะมาดูเหรียญต่อ ค่ะเหรียญสามรอบค่ะเหรียญยี่สิบบาทสามรอบนะคะ เหรียญนี้นะคะจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญ ค่ะเขาเขามีมาตลอดค่ะเขามีมาไม่ไม่ขาด ก็ยินดีต้อนรับแหละนะคะมาเหอะชอบมาให้ป้านาถขายมาหาป้านาถเหอะนะคะมาแล้วได้ตังค์ห้าบาทสิบบาทก็เอา อันนี้เป็นเหรียญ เอ่อ เหรียญแปดเซียนหรือเหรียญห้าสิบ ตระกูลแซ่ค่ะ เหรียญแปดเซียนนะคะ เหรียญกาญจนาค่ะแท้ค่ะ เจ้าของการันตีเจ้าของรับประกันบอกแท้นะคะเหรียญแปดเซียนเหรียญเหรียญกาญจนาแปดเซียนค่ะแล้วก็มี อะไรอีกนำเสนอ อ่าหลังหง หลังหงผู้สั้นนะคะนี่เลยนะคะผู้สั้นผู้ยาวเอามามีสองเหรียญเข้าเจ้านี้มามีมีมาให้เทียบพอดีเลยมามาเป็นคู่ คือดูง่ายๆเลยนะคะใต้คางเห็นไหมคะใต้คาง ใต้คาง จุดจะมี อีกที่ผู้ยาวนะคะจะมีสามจุด อันนี้ผู้สั้นมองจุดเดียวค่ะจุดเดียวและมองไม่ค่อยเห็นและที่ชัดเจนเลยนะคะที่เห็นแบบชัดเจนไม่ต้องสังเกตอะไรเลยนะคะลวดลายค่ะลวดลายเห็นไหมคะตรงคอเรือ คอหงส์อะค่ะ ลวดลายลวดลายผู้สั้นอะเขาเหมือนจะสึกเห็นไหมคะเหมือนแบบลายจางมากเหมือนลายไม่ชัดอะค่ะเหมือนเหมือนเหมือนผ่านใช้ศึกนะคะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะลายเขาละเอียดค่ะรายละเอียดยิบเลยนะคะอันนี้ผู้ยาวปกตินะคะลายจะชัดเจนเห็นไหมคะต่างกันแบบดูดูด้วยตาเปล่านะคะตรงนี้เลยเห็นชัดเจนเลยนะคะดูดู ดูลวดลายค่ะผู้สั้นและผู้ยาวค่ะ โอเคงั้นก็ตามนี้นะคะเข้าใจตรงกันนะคะ ถ้าไม่แอดมาถ้าไม่ทักมานะคะป้านาถขออนุญาตลบ นะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ